สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหกเจ็ดในตอนนี้มีชื่อตอนว่าลูกของอีด้า โดยที่เริ่มเนื้อหามาก็จะเป็นเรื่องราวที่กษัตริย์ฮารานเนี่ยเขานั้นได้รับจดหมายจากรัฐบาลโลกให้ฮารานนั้นมาช่วยเหล่าทหารเรือในการหยุดยั้งเหล่าโจรสลัดที่พวกเขานั้นกำลังแล่นเรือผ่านหมอกหนาในตอนนั้น หลังจากนั้นก็เลยมีเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวเรื่องฮารานว่ามีปีศาจขนาดใหญ่ที่ปรากฏตัวขึ้นในทะเลหมอกในตอนนั้น และหลังจากนั้นฮารานนั้นก็ถูกพระผู้เฒ่านั้นเรียกตัวไปนะฮะซึ่งในตอนนั้นฮารานเนี่ยได้ถูกทำเครื่องหมายบางอย่างบนตัวของเขาซึ่งดูเหมือนว่าเครื่องหมายพวกนั้นน่าจะมีสามระดับโดยที่ฮารานนั้นอยู่ในระดับต่ำสุด และหลังจากเหตุการณ์การตายของโรเจอร์โลกทั้งใบนี้ก็ได้เข้าสู่ยุคสมัยของโจรสลัดหลังจากนั้นเหล่าทหารเรือนี้ก็เริ่มคัดเลือกเหล่าคนยักษ์เพื่อนำมาเสริมกำลังในการต่อสู้ของพวกเขาหลังจากนั้น ตัดภาพไปที่พวกอัศวินเทพในตอนนั้นฮารานได้เจอกาลิงซึ่งเขานั้นได้มอบอะไรบางอย่างให้กับฮารานเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้สามารถติดต่อกันได้ในทันที ซึ่งเมื่อสิบห้าปีก่อนเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่ฟิชเชอร์ไทเกอร์เนี่ยได้ทำการหลบหนีออกมาในตอนนั้น โดยที่ในตอนนั้นได้มีอัศวินเทพที่สวมหน้ากากเขานั้นตัดโซ่ให้กับฟิชเชอร์ไทเกอร์จนเขานั้นสามารถหนีรอดมาได้ ตัดภาพกลับมาที่แมริจัวในตอนนั้นฮารานนั้นได้เจอกับแชงและก็แชมล็อกซึ่งในตอนนั้นแชงนั้นได้เข้าร่วมอัศวินเทพเพราะเขาเนี่ยมีความสามารถเทียบเท่ากับแชมล็อกผู้ที่เป็นดาวรุ่งของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในตอนนั้น ซึ่งดูเหมือนว่าฮารานนั้นจะจำแชงได้แต่ว่าแชงเนี่ยกลับตะคอกออกมานะว่าเขานั้นไม่เคยรู้จักกัน ซึ่งดูเหมือนว่านี้จะเป็นการบอกใบ้นะว่าแชงเขานั้นคืออัศวินเทพที่สวมหน้ากากที่เป็นคนที่ช่วยเหลือฟิชเชอร์ไทเกอร์ในตอนนั้น แต่ภาพกลับไปที่เอลบาฟในตอนนั้นอีด้านั้นกำลังป่วยหนักและเธอนั้นต้องการหมอจากดินแดนอื่นเพื่อมารักษา ฮารูดินนี่ก็เลยออกเรือไปตามหาหมอแต่ว่าโลกิเขานั้นรู้เรื่องนี้เข้าก็เลยโกรธจัดก็เลยเผาหมู่บ้านเพราะคิดว่าคนพวกนั้นเนี่ยคือคนที่วางยาอีด้าและก็บอกนะอีด้าเธอนั้นคือแม่เป็นคนเดียวของเขา และหลังจากนั้นเนื้อหานี้ก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ